เขาอยากยืนลงในสุดท้าย
นั่นมันมอไซค์เว้ย
ใช่เขาก็ม่วนแล้ว
เนี่ยเสือแบบนี้
โตไปโตมา
แหติเสือพ่อชิฮอดแล้วเด้อ
เออ
เจ้าสางลิ้นนำแล้วปานนี้มี
เออนี่แหละสร้างนี่แหละมาเห็นมันนี่แหละ
มาสร้างเด้ อ
รอเก่า
เด้อ
พาหนะของในหลวงเห็นไหมรอเป็นสัญลักษณ์รอเก่า
นะ เออ แม่แม่นหมดแล้วแถวนี้ไปพุ่นตั้งแต่คนเต้นขึ้นมา
อย่าแซงเด้อย่าแซงเด้
นี่มาไวขนาดเว้ย
เขาขาลงเนาะให้มันขาขึ้น
อ๋อ
โอ
แซง้
นี่ว่าใจถึงขนาด
บ่เบิ่งป้ายบ่เขียนห้ามแซง
รถมันกำลังได้รอบน้อง มันก็คืองวดที่พามาเห็นข้าเจ้าเขาต่อดาก็เซลซะเหมือนกูแลนรถซะ
นี่เก้านี่ละของแท้ นี
สองสาม่สี่
ของแท้กลับ
โอ้
นี่แค่
ไปกลับ
โอ้
เบิ่งบ่ออกเลย
มานั่นเออคือของแท้
อู้ปราบเสียนนั่น
เปล่าสิ
โอเค
เออ นี่แหละของแท้นะดิ
ไก่หอดแล้วนายอดเอาก่อน
แค่เรา วันนี้
ขับรถม่วนขนาดนี้ดิตื่นโตอยู่ตลอด
บ่ตื่นยังไงล่ะบ้าไผสิไปอันนี้ลง
เออนั่นละว่า
พวกหลับมันหลับลงก็เกินไปละเอ้า
ตื่นเต้นดีขนาด
นี่ลากกาไป
ผมมากขนาดนี้จังสินี
เดี๋ยว่เดี๋ยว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 
ของแท้ของแท้เบิ่งเขาจวดจวดไปเดี๋ยวพูด
ไปนั่งข้างหลังที่เราไว้
นี่เห็นแล้วบัดนี้ตีของแท้ของแท้
ฟังเลย
เอ้ย
อ่านี่ละ
นี่นี่มองนี่ของแท้แล้ว
มายามคืน หมุนพวงมาลัยมาทันเลยนะยามคืนน้ี่ที่โปมาเนี่ยนี่ของแท้นี่อ่า
โอ
คุณบังไปข้างหลังบังไปข้างหลังก็
เออ เออพูด
นี่แถวนั้นอาจารย์ก็มาจอดมองนี่
เออ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เขาจวดจวดไป
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เออพูดถ้าพูดก็เห็น
มันก็เอ็นไม่ต้องเขา
ถ้าพี่ก็เห็นเห็นเบิดบางนี่
เมาแล้วเมาแล้ว
ไปจังสี่มาจังสี่คือปูว่าบ่แล้ว
ระวังขาสิถือ
นี่ของแท้เห็นบ่ก้าวเอออันลงมาได้พูดจวดไปไปจังสี่ ไปจังสี่กูแล้ว
พอเลย
ว่าแล้ว
พอแล้วยังไงล่ะถนนมันไปจังซี่
โอ้
เลี้ยวขวา
นี่
แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นี่เบิ่งนี่น่ะ กลับไปคือปูว่าบ่แล้ว
เมารถ
เออ
คนเมา
มาดิคือปูว่าแล้วนี่ไป
นี่นะเขา พอแล้วพอแล้ว จับพอแล้ว
ใช้สูดีแม่เลยเลยแหละผมเจ็บได้เสือ
คุณมาถึงแล้ว
ครับลุงบุญลุงไหนนี่
กี่คนเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดสิบ
หก
ขีดสี่คน
สี่คนหมอนี่เขาบ่อยู่ในสายตา
เด็กหน่อยเขาบ่เอา
อืมอืม
แล้วอาทิตย์ล่ะ
เออ
เป็นขี่สี่คนอะแล้วอาทิตย์ขี่ไปเหรอ
เออ
เออ
นี่แหละเสียอ่านี่แน่
แล้วนี่เนี่ย
จอดใช้แล้วปะนี่
ตักแล้ว
ตอนนี้ก็ได้นี่
ที่จอดรถจอดหนีเลย หาหมองออกง่ายๆนี่
เรา เอ
ระบาดยางเอ้า
อย่างเอา
ยางเอาแน่
เออแล้วแต่แล้วแต่
แต่มันมาพอแล้วพอแล้วบอกเก่าละ ว่าจะขึ้นไปอีกประมาณสิเป็นลมแล้วเจ้า
โอ้ย มันกว่านี้อีก
ยังก็จบได้นี่ยังขึ้นไปอีกเนี่ยน่ะ
เอ้ย
บักขาขาล่องเนี่ยมึงอยู่ข้างหลังเด้อ
แน่ เขาให้ขึ้นเด้อ
เขาก็ให้เรา
บอให้เห็นป้ายจอดรถเขาก็สิจอดตรง
ว่าให้จอด
อ๋อ
นี้เลย
ว่าให้จอด
อีกบ่ทนยัง
อ่า นี่แหละถ้านั่งข้างหลังถ้าเห็นดับจังสิ
อืม
กล่าวว่าชีวาบ่รอดแล้วได้บัดนี้
เป็นไดบ่น้อ
เออ
วัน
เก็บกินหน่อย
เอออาทิตย์
อ่า
แม่เขาก็อยากได้แบบนั้นคือกัน
อ๋อ
อยากได้
เอาเราแบบนั้นสิ
อยาก อยากได้ก็ซื้อให้ที่ละ
แล้วมันเฮ็ดป้ายจอดสถานที่จอดรถเห็นหยังจอดรถหรือจอดรถเจ้าหน้าที่บ่
เอ้ยไม่ได้จำได้
โอ้ยเอามองสิไงหลังหนา
อืม นั่งดีๆนะ
จำหน้าบ่ได้บ่ด่าเอาลาด่าใส่
อีหยังละแนวนี่ใช้น้ำอยู่ไส
เบิ่งก่อนเห็นแล้วจับ
บ่นั่นนั่นนั่นบ่
มันมีอยู่ดอกแต่ว่า
มีหรือเปล่าโอ้เออได้
เขาสิไปแล้วเดี๋ยวนี้ ครับเตรียมตัวออกตัวได้เลยโอ้มันไม่ได้มองว่าหลุดลามันหลุด
ใช่
ก็
มันน้อยบอกดีวะ
ก็พูดพูดมันก็ได้นี่แต่ผมบอกนี่นะเบิ่งมองห่มไหมจอดรถเออจอดห่มนี่นี่
เขาเสีย
ตอนแรกเราห้ามก็ได้
นี่
เขาอึ้งว่ะ
เออเวลาเขาถอยเขาก็ถอยไปนี่เออ
เฮ้ยคืนบอกนะ
บ่ขึ้นดอกสายลำ
ลอง
จักเลยโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว.